สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรู้ไว้ใช่ว่ากับตราสารหนี้ by ASP ในตอนที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าอยากเริ่มลงทุนตราสารหนี้ต้องมีเงินเท่าไหร่ ต้องตอบว่า ขึ้นกับประเภทตราสารหนี้ที่นักลงทุนสนใจลงทุน ขอเริ่มต้นด้วย ประเภทตราสารหนี้ที่ใช้เงินลงทุนน้อยที่สุดอย่างพันธบัตรออมทรัพย์กระทรวงการคลัง ซึ่งจำนวนเงินขั้นต่ำที่จะลงทุนได้ในตลาดแรก หรือซื้อมือแรกได้ คือ 100 แต่ส่วนใหญ่จะ 1,000 บาท แล้วแต่รุ่นของพันธบัตร แต่พอเอามาขายในตลาดรอง ขั้นต่ำที่แต่ละธนาคารหรือแต่ละโบรกเกอร์จะรับซื้อหรือฝากขายก็แตกต่างกันไป บางธนาคารอาจจะรับตั้งแต่ 1,000 บาท ซึ่งสามารถดูราคา bid offer ที่ธนาคาร quote ได้จากเว็บไซต์ของธนาคาร ส่วนทาง ASP รับขั้นต่ำหลักแสนขึ้นไป เพราะต้นทุนธุรกรรมหรือที่เรียกว่า Operation Cost ของแต่ละสถาบันไม่เท่ากัน และนโยบายการรับซื้อหรือฝากขายตราสารหนี้ของแต่ละสถาบันก็แตกต่างกันไป ส่วนการลงทุนที่ต้องใช้จำนวนเงินขั้นต่ำมากที่สุด คือการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ ที่มีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนมาเกี่ยวข้อง ต้องใช้เงินขั้นต่ำ 100,000 ถึง 200,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 3-6 ล้านบาทขึ้นไป ซึ่งถ้านักลงทุนมีเงินไม่ถึง 3 ล้านบาท แต่สนใจลงทุนในหุ้นกู้ต่างประเทศ แม้จะไม่สามารถลงทุนเองได้โดยตรง ก็สามารถลงทุนผ่านกองทุนรวม ที่ลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศแทนได้ค่ะ ส่วนการลงทุนที่ใช้เงินขั้นต่ำไม่น้อยกว่า 100,000 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้น ขึ้นกับนโยบายของแต่ละธนาคารและแต่ละโบรก คือ การลงทุนในตราสารที่มีการซื้อขายขายกันเป็นประจำอย่าง ตราสารหนี้ที่ออกโดยภาครัฐบาลกับตราสารหนี้ที่ออกโดยภาคเอกชน ที่เป็นที่รู้จักกันในนามของหุ้นกู้ภาคเอกชน หรือที่เรียกย่อๆกันว่าหุ้นกู้ โดยส่วนใหญ่จำนวนขั้นต่ำก็จะขึ้นกับประเภทนักลงทุน ซึ่งถ้าเป็นนักลงทุนสถาบันก็มักจะกำหนดขั้นต่ำที่หลักล้าน เช่น 1 ล้านบาท หรือ 10 ล้านบาท ในขณะที่นักลงทุนบุคคลที่สนใจลงทุนในหุ้นกู้ตลาดรอง มักจะกำหนดขั้นต่ำไว้ที่ 100,000 บาท แต่ก็ไม่เสมอไป เพราะคนขายอาจไม่แบ่งขายที่ 100,000 บาท ทำให้เป็นหน้าที่ของตัวกลางอย่างธนาคารหรือโบรก ที่จะต้องทำการเสนอขายลูกค้าหลายๆคน จนกว่าจะรวมจำนวนได้ครบตามที่คนขายกำหนด ตัวกลางอย่างธนาคารหรือโบรก ต้องมีความเข้าใจในฐานลูกค้าของตน ว่า ลูกค้าท่านใดมีความต้องการหุ้นกู้ตัวใด จะได้ put the right bond on the right person หรือแปลว่า เสนอขายหุ้นกู้ถูกตัวถูกคน โดยเราจะเสนอซื้อหรือเสนอขายตามลำดับ first come first serve ดังนั้น ถ้านักลงทุนไม่อยากพลาดโอกาสซื้อหุ้นกู้ดีๆ ก็ขอแนะนำให้มาเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์รอไว้ ส่วนขั้นตอนการซื้อขายตลาดรองจะเป็นอย่างไร ยุ่งยากหรือไม่ มาหาคำตอบได้ใน episode ที่ 4 กับ รู้ไว้ใช่ว่ากับตราสารหนี้ by ASP ค่ะ